อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับช่วงตามล่ากับวาเกียนนะครับก็อยู่กับ คาริน่านะครับมีน้องคอมเมนต์เข้ามาชื่อลันลันนะครับก็ตามล่ากับวาเกียนตามล่าคาริน่านะครับเฮ้ยไม่ใช่ตามล่าคาริน่าคาริน่าล่าตัวที่สี่นะครับล่าตัวที่สี่ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเกียร์คาริน่านะครับ คาริน่าล่าตัวที่สี่นะครับ หาเกียร์คาริน่าครับ เกียร์คาริน่านะครับก็จะเป็นเกียร์นี้นะครับใช้รองเท้านักบวชนะครับเคี้ยวเคียวภัยพิบัติอาวุธเทพพิทักษ์นะครับไม้กายสิทธิ์นางฟ้าแล้วก็ปีกเลือดนะครับ กดเข้าเริ่มเกมเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตัวที่สี่ของฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นตัวอะไรนะครับเป็นคนไทยด้วย งานงานบันเทิงก็มานะครับ เจอคนไทยทีดี <laughs> เจอเจอคนไทยทีเดียวเจอคนไทยทีไรนะครับก็ เหมือนจะไม่ได้ฆ่านะครับเหมือนจะโดนฆ่ายังไงก็ไม่รู้ครับ เหมือนตายไปแล้วครึ่งตัวครับ เลือกไปที่คาริน่าเลยครับ
My pleasure.
ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เซต emblem นักฆ่านะครับ นักฆ่าเวทนะครับ skill ปะทะเนี่ยจะใช้เป็นยอมแพ้ก็ได้ครับหรือจะใช้เป็นตามล่าก็ได้ครับ มันใช้ได้หลายรูปแบบครับแล้วแต่ครับ หรือจะเป็นอ่อนแอก็ได้นะ จริงๆควรเอาตามล่าครับฟาร์ม creep รัวๆครับเพื่อหาเงินไวๆเพื่อที่จะออกของได้เร็วแล้วก็ไล่ฆ่าใน เขาเรียกอะไรไล่ฆ่าตอน late game นะครับ จะว่า late game ก็ไม่ได้คาริน่าเนี่ยสามารถโฉบได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับแต่ว่าต้องหาจังหวะดีๆแค่นั้นเอง เรามาลุ้นกันครับว่าตัวที่สี่ของฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นตัวอะไรนะครับ โอ้ชูครับ ก็ชูฝั่งเราปูหนักกว่าอีกจอห์นสัน น้ำตาจินไหล ฝั่งตรงข้ามนะครับมีคินนะครับมียุนเจ้าไลลาจอห์นสันแล้วก็คากุระครับฝั่งเราเนี่ยคาริน่าฟังโก้ไลลาชูแล้วก็โลลิต้านะครับโอ้ตามล่าแต่ละตัวครับนี่ต้องโบกรถตามล่าจอห์นสันกันหรือเปล่าเนี่ย เจอแต่หนักๆทั้งนั้นเลยรอบที่แล้วมีอาร์เซเบอร์อย่างเงี้ย ต้องบอกว่าจังหวะสุ่มมาแจ็คพอตนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
เจอตัวโคตรถึกเลยด้วยครับ
Five seconds till the enemy reaches the battle.
เอานะสู้
Smash them!
<laughs> สู้ ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนครับ
All troops deployed!
วิ่งเลนกลางเลยครับคาริน่าเก๋าไว้เก๋าล่ะ
Nothing can stop us.
ออกอันนี้ด้วยครับ เอ๊ะทำไมคาริน่าออกอันนี้นะออกอันนี้ดีกว่า รีบครับรีบครับ
There are wonderful things in this world
โอ้คากุระด้วย
worthy of our protection.
โดนปลาล่มใส่หน้าแน่นอน ตีเร็วๆครับจะได้ไปที่อื่นครับไม่ใช่อะไร โอ้แล้วจอห์นสันเนี่ย ยังมองไม่ออกเลยครับว่าจะฆ่ายังไงครับมีทั้งเกาะมีทั้งอะไรต้องรอจังหวะออย่างเดียวแล้วมั้ง จริงครับเป็นตัวที่มองจังหวะฆ่าไม่ถูกจริง skill รัวๆบอกเลย จอห์นสันอยู่เลนบนครับ อยู่คู่กับ อยู่คู่กับไลลานะครับ
First blood.
มี first blood กันแล้วข้างๆครับ ฟังโก้ครับ มียุนเจ้าครับ
Aside evil, there is justice.
ไปเก็บ creep ก่อนครับ
Nothing can stop us.
คากุระปามาอีกแล้ว ออกรองเท้าเลยครับอยากวิ่งไวๆครับ เรื่องเรื่องคือเราออกของฟาร์มมาด้วยแหละมันก็จะได้ของช้านะครับ แต่ว่าก็อาศัยอย่างที่บอกครับ ออกผลกรรมมาฟาร์มรัวๆครับ จอห์นสันนี่ตายไปแล้ว skill รัวๆครับฆ่าเต่าก่อนครับหาเงินก่อนครับ หากองทุนก่อนครับ นี่ฆ่าเต่าละสองนาทีอ่ะ รีบขนาดไหน
Slain the turtle!
ได้เต่ามาแล้วครับ
An enemy has been slain!
รัวๆเข้าไป หลบครับหลบครับผิวครับ ได้รองเท้านักบวชมาแล้วครับไอเทมชิ้นแรก ก็ยังวิ่งฆ่าคีปอยู่ครับ ทำ mission ของเราไป โดนด้วยฮะ ฟันเข้าไป ฟาร์มให้หมดอะ นี่แป๊บเดียวนี่ขึ้นมาเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ไม่สนจะปา skill จะอะไรก็ไปเหอะ ไม่สนจะตี creep ไปคากุระ
There are wonderful things in this world
หลบไป นี่มันพื้นที่ ของการตี
worthy of our protection.
creep อ้าวอ้าวสวยเลยครับอ้าวเอาอย่างนี้คากุระอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับมานี่ตีคนแล้วล่ะ <laughs> ตีคนแล้วล่ะอย่างเงี้ย มาหันตูดยั่วกันอยู่ได้นะครับ อ๋อเดินชนเดินชนกำแพงอีก skill รัวๆครับ
Nothing can stop us.
ขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับ
Been slain.
เผื่อเราจะได้ mission เรานะครับพี่จอห์นสันนะครับ โลลิต้า
There are wonderful things in this world
ไลลา มี ไลลา
worthy of our protection.
โอ้ย ไลลายิงโดนไลลามานี่มานี่จอห์นสัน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 ชิบหายแล้วโอ้ยมานาหมด ถอยก่อน แอบก่อน
Aside evil, there is justice.
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับกลับก่อนดีกว่าครับ เพราะว่ากลางเนี่ยคีปดันมาสูงมากแล้วครับ คากุระดันมายาวเลยครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
หาเงินก่อนดีกว่า
Ally has been slain. Initiate retreat.
ไปฆ่าจอห์นสันตอนนี้ก็เหมือนไปตีหินครับ โอ้ยุนเจ้าครับยุนเจ้ามาฆ่าครับมาฆ่าทีมแล้วแทงก่อนเลยครับไม่พูดไม่จาอะไรทั้งนั้นครับฝันเข้าไปครับยุนเจ้าครับ
Evil, there is justice.
ฆ่าเข้าไปครับ
You have slain an enemy.
เสียไปหนึ่งครับได้มาสองครับคุ้มอยู่ครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
รัวๆเข้าไป แต่เป้าหมายเรายังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย มาแล้วครับเคียวภัยพิบัติครับดูพี่ฟังโก้ครับดูพี่ฟังโก้ครับดูจังหวะครับจังหวะนี้พี่ฟังโก้กระชากมาครับแทงเข้าไปครับไม่น่าจะรอดครับคากุระ ฟังโก้ได้ไปครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ตามล่านะครับแผ่นนี้เขากดใส่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ไปแล้ว นี่ยืนตีกันแบบไม่สนใจเขาเลยนะเนี่ย แปลรูนกันครับยุนเจ้าวิ่งมาครับดีนะว่ากลับมาก่อน
Aside evil, there is justice.
ถอยครับลากคีปเข้ามาตีนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเจ็บครับ อันตรายครับ ข้างบนนี่ทีมเราขึ้นไปเพียบเลยนะ
Wonderful things in this world worthy of our protection.
แต่เราต้องทำ mission ของเราก่อนครับโอ้น่าไปอ่ะ แต่มานาไม่ได้เอื้อเลยนะเนี่ย
Aside evil,
ไปไปไป
there is justice.
ไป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 เอาด้วยขอเล่นด้วยคนโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเจ็บเจ็บเจ็บ มีฟังโก้มาครับฟังโก้กระชากใครมาก็ไม่รู้ครับฟันเลยครับฟันเลยครับ
Nothing can stop us.
ได้ทีครับ regen ก่อน regen ก่อนมาแล้วครับโจทย์เราครับโจทย์เรามาแล้วโจทย์เรามาแล้วคากุระเข้ามาครับคากุระฝันเข้าไปครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
มีตัวให้เราแทงเลยครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับจอห์นสันครับตัวแรกครับ
Nothing can stop us.
มีคนเข้าไปแล้วครับคากุระไม่รอดแน่นอนครับ ได้มาอีกหนึ่งคิวครับ แต่ว่าภารกิจเราคือจอห์นสันนะครับจอห์นสันห้าคิวนะครับ เพิ่งได้ไปหนึ่งเองครับ ไปแล้วไลลาไม่เล่น มานาหมดครับลงไปช่วยชูตีเต่าก่อนครับ ได้อาวุธเทพพิทักษ์มาครับ นี่เราเลเวลสิบสองแล้วชูเราเพิ่งเลเวลแปดเองครับ ด้วยการฟาร์มรัวๆนะครับต้นเกมนะครับดูเลเวลเนี่ยดูเลเวลได้เลยครับเนี่ยเราสิบสองฝั่งตรงข้ามเพิ่งเจ็ดเอง
There are wonderful things in this world
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ
worthy of our protection.
ฟาร์มด้วยครับแล้วก็ฆ่าด้วยครับเลเวลมันเลยเยอะครับตรงกลางเนี่ยมา สามสี่ ตัวแล้วครับ มาเอา rune ก่อนดีกว่าไม่น่าจะยังมีการบวกครับ มาแล้วครับมีบวกแล้วครับมีบวกแล้วครับจอมโจรอย่างเราครับ ตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับคากุระก่อนครับ
Aside, Monster kill!
จอห์นสันครับจอห์นสันมีเกาะครับอย่างที่บอกครับ กระโดดหนีไปแล้วสวยแล้วครับ โอ้เจอเจอยุนเจ้างัดเข้าไปในป้อมครับ
Initiate retreat!
ฆ่าคากุระมาได้ตัวหนึ่งครับแต่ว่ายุนเจ้าเนี่ยงัดเราเข้าไปให้ป้อมยิงครับ ต้องบอกว่างัดไปยำตีนเลยก็ว่าได้ครับเมื่อกี้จอห์นสันเจอฟังโก้กระชากเข้ามาครับแต่ไม่ตายครับวิ่งถอยไปครับเจอชูโยกทุบครับไม่น่าจะรอดมั้งจอห์นสันนี่ ยังรอดปีกครับเนี่ยความถึกครับ แล้วให้เรามาไล่ล่าฆ่าตัวถึกด้วยนะครับจังหวะสุ่มมา แม่นเหลือเกิน รอเกิดครับรอเกิดครับ อีกสี่วินาที เลนกลางต้องพังพินาศครับ
There are wonderful things in this world
ไปแล้วครับ วิ่งไปเลยครับ
worthy of our protection.
มียุนเจ้าครับมีไลลาครับยุนเจ้านี่โจทย์เราเลยครับ วิ่งขึ้นไปครับคินเหมือนจะตายครับถอยกลับมาครับ ไปไหนไปไหนพี่ยุน เอ๊ะ เห็นแวบๆ <laughs> ไม่ทัน
Beside evil, there is justice.
อดเลยครับ ไม่งั้นฆ่าได้ฆ่ายุนเจ้าเลย เขาแอบวับอยู่ในกอหญ้าครับแล้วเราเนี่ย เข้าไปแล้ว เห็นในเห็นใน minimap ครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าอยู่ในกอหญ้าเห็นมันขึ้นใน minimap เฉยๆแทงเข้าไปครับไลลานี่ถึงกับวิ่งอ่ะ
Nothing can stop us.
โอ้ยมาแล้วตีนตีนตีนโดนแล้วครับโดนยำครับโอ้พี่จอนสันมาเล่นยำเราเลยครับ ไม่น่าซ่าเลย เดี๋ยวก่อนเถอะพี่จอน พลาดไปสองดอกแล้วครับ ด้านบนนี่คากุระครับโดนชูกับฟังโก้ครับไม่น่าจะรอดครับ เรียบร้อยครับล่มหุบไปแล้วครับ
An ally has been slain.
ตรงกลางครับยุนเจ้างัดไลลาไปเรียบร้อยครับ
Turtle resurrecting soon.
โอ้ฝั่งฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มเอาคืนแล้วครับ เราต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วครับเพราะว่ายุนเจ้าเนี่ย
There are wonderful things in this world
วิ่งมา งัดเราเข้าไปเนี่ยเจ็บ แน่นอนอยู่แล้วครับยุนเจ้าเขาตีไวแล้วก็แรงด้วยครับ
worthy of our protection.
บวกกันอีกแล้วครับด้านบนครับ กด speed ขึ้นไป อยากตีเต่าอ่ะ น่าจะได้อยู่มั้ง ถ้าไม่มีใครมาจ้าเอนะ <laughs> คือเราแรงอยู่แล้วไง หวดเข้าไปครับ ฟังโก้ยืนคุมให้ครับ
An ally has slain the turtle.
ได้มาแล้วครับ เต่าน้อยน่ารักครับ มียุนเจ้าครับ
Beside evil, there is justice.
เอาสวยครับฟังโก้ทำอย่างนี้ก็ฟันเลยครับ
Slain an enemy.
แทงเข้าไปครับคินอยู่ด้านหลังครับเอาคินก่อนครับ
Stop us.
คินนี่ ถอยหลังไปได้ครับ จอนสันครับฟันเข้าไปครับโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเยอะครับ ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ
Initiate retreat. Aside evil, there is justice. Our turret has been destroyed.
ได้เจาะเกาะเวทมาแล้วครับ ต้องหาจังหวะครับต้องหาจังหวะครับ
There are wonderful things in this world
กระตุกนิดนึงครับหลุดไปเขาเลยเห็นเลย
worthy of our protection.
กะว่าจะแอบซุ่มอยู่ในป่าซะหน่อย กด skill หนึ่งวิ่ง ลงมาก่อนครับ
Aside evil, there is justice.
ยุนเจ้ามาแล้วโอ้ยุนเจ้ามา ยุนเจ้าจะเอาครับ เข้ายากครับแล้วก็กระตุกกระตุกด้วยครับ
There are wonderful things in this world
ยังหาจังหวะไม่ได้เลยครับนี่ครับจอห์นสันได้มาแล้วครับอีกหนึ่งคิวครับ
worthy of our protection.
ยุนเจ้างัดงัดงัดไปโดนฟังโก้แทนครับ
Has been slain.
เจอฟังโก้ฆ่าไปครับ
Aside evil, there is justice.
ได้จอห์นสันมาสองแล้วครับ
An enemy has been slain.
โอ้ไลลาเรียบร้อยครับ
Three. Launch a double kill. There are wonderful things in this world
โอ้เจ็บ เหลือเกิน
worthy of our protection. Your team destroyed a turret.
ได้จอห์นสันมาตัวที่สองแล้วครับ ฟาร์มต่อครับ กระตุกครับกระตุกครับเกมกระตุกนิดนึงเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เกมนะครับ อาจจะเป็นที่เน็ตครับเพราะว่าเน็ตไม่ได้รีเลย
Aside evil, there is justice. Initiate retreat.
วาร์ปกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาหาจอห์นสันตัวที่สามกันครับ เพิ่งได้มาแค่สองยังไม่พอนะครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ด้านบนเป็นคากุระนะครับ
Aside evil, there is justice.
มาแล้วครับจอห์นสันมาเลนกลางแล้วครับมีฟังโก้ครับขึ้นไปเล่นคากุระก่อนดีกว่าครับเพราะว่า ด้านล่างเนี่ยสี่ไม่ไหวแน่นอนครับพุ่งใส่คากุระแล้วก็ฟันเลยครับคากุระนี่ปาล่มแล้วหนีไปข้างหลังครับเจอชูครับเราได้คิวมาแล้ว กระโดดไม่พ้นครับคากุระ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ด้านล่างครับ มีจอห์นสันอยู่ครับมีโจทย์เราอยู่ครับมี ไลลาด้วยครับโอ้ไลลาฝั่งตรงข้ามฆ่าไลลาเราไปแล้วครับมีพี่จอห์นสันมีไลลาครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับอ้อมครับอ้อมครับอ้อมโลกมาดัก มาดักครับแล้วก็ฟันครับ
Can stop us.
โอ้ย จอห์นสันนี่แหละโจทย์เราต้องเอาโจทย์เราก่อนครับโจทย์ครับโจทย์อยู่ตรงนี้ครับโจทย์อยู่ตรงนี้จะไปหาอะไรที่ไหนครับโจทย์อยู่ตรงนี้ครับ
Evil, there is justice.
ได้มาแล้วครับตัวที่สามครับสำหรับจอห์นสันครับ อีกสองเท่านั้นครับ
Your team destroyed a turret. Nothing can stop us.
คากุระคากุระ กด speed พุ่งเข้าไปแทงครับเรียบร้อยครับแทงเข้าไปอีกครับหวดเข้าไปครับ
Aside
คินครับ
there is justice.
ดูความแรงด้วยครับ ไส้แตกหมดอะ
Nothing can stop us.
วิ่งลงมาด้านล่างก่อนครับ สองตัวสำหรับจอห์นสันครับไม่น่าจะยากแล้วครับนาทีนี้ ตีเต่าก่อน ดูตีเต่าสิ นี่เต่ามันระเหยได้ใช่ไหม
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
skill เป็นพันแล้วครับตอนนี้ขายอันนี้ได้แล้วครับแล้วก็ออกเป็น item ชิ้นสุดท้ายเลยครับปีกเลือดครับ
Aside evil, there is justice.
กด regen mana เลยครับรอครับ <laughs> มียุนครับมียุน ยุนถอยเลยครับ แทงเข้าไปเลยครับยุนครับสามทีเท่านั้นครับเจ้าครับ ยุนเจ้าระเหยได้ครับ เอา rune ก่อนครับเอา rune ก่อนครับ
There are wonderful
โอ้เหมือนมีคนเห็นน่ะถอยก่อน ครับเยอะครับไม่ไหว
worthy of our protection.
กลับไปเอา rune ก่อนครับขโมยครับ โอ้ขโมยไม่ได้อีก ฝังโก้เราเข้าไปแล้วครับโอ้ย
There is justice.
มาแล้วครับ สอยจอห์นสันมาให้เราขนาดนี้แทงครับแทงครับไม่รอดแน่นอนครับ ตัวที่สี่ไปแล้วครับสำหรับจอห์นสันครับ
There are wonderful things in this world
mission เราจะสำเร็จแน่นอนครับอีก หนึ่งตัวครับ
worthy of our protection.
ฆ่า creep ก่อน โอ้ถอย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  แอบเลยครับ
Nothing can stop us.
Your team destroyed a turret.
ไลลานี่ยืนยิงป้อมพิ้วๆเลยครับ ใกล้ได้แล้วครับปีกเลือด
There are wonderful things in this world
อีกประมาณหกสิบครับ
worthy of our protection.
ต้องบอกว่าตอนนี้ใครโผล่ออกมานี่แทงทีเดียวอัดอัดถึงขั้นตายได้ครับ รอพี่จอนเลยครับ
Aside evil, there is justice.
ได้ป้อมบนมาแล้วครับ โอ้พี่จอนพี่จอนแม่งขับรถมาแล้ว แทงก่อนครับ โอ้ยเจ็บครับเจ็บ ต้องถอยครับเข้าไปแทงเขาในป้อมครับแล้วมันเดี๋ยวมันหาทางออกไม่ได้ครับ เจอป้อมยิงแบบเมื่อกี้แล้วมันกระตุกด้วยครับ
There are wonderful things in this world
วาร์ปกลับบ้านดีกว่ามั้ง เนี่ย
worthy of our protection.
เติมเลือดก่อนครับ
Turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
ได้มาอีกป้อมหนึ่งแล้ว
Nothing can stop us.
มีพี่จอนครับดูฟังโก้จะกระชากพี่จอนมาได้หรือเปล่าครับ ศัตรูยอมแพ้ครับ <laughs> เออ เราก็ทำ mission ไม่สำเร็จนะครับแต่จริงๆเนี่ยศัตรูยอมแพ้มันต้อง mission สำเร็จแล้วแหละเราฆ่าไปได้สี่ตัวนะครับ สำหรับจอห์นสันนะครับ ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกนะครับในกิจกรรมนะครับตามล่ากับวาเกียนนะครับน้องลันลันนะครับ ใครอยากให้ รอบหน้านะครับเล่นตัวอะไรตามล่าตัวที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ต่อใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวว่างจะมาอัดคลิปให้ดูกันนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ